ภาพล่าสุดลูกสาวหมื่นล้าน น้องแอบิเกล กับชุดเดรสลายดอกไม้ น่าเอ็นดูไม่ไหว ชมพู่อารยาเป็นคุณแม่ลูกสาม แต่ก็ต้องบอกเลยว่ายังสวยเป๊ะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ด้านสามีน็อตวิสรุตก็ดูเหมือนว่าจะหล่อมากขึ้นทุกวัน สมกันดังกิ่งทองใบหยกเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ก็เป็นครอบครัวที่ perfect มากๆ เมื่อได้มีบรรดาลูกๆที่น่ารักทั้ง3คน อย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ และน้องแอบิเกล โดยตอนนี้พี่แฝดสายฟ้าพายุก็ช่วยกันเลี้ยงน้องสาว น้องแอบิเกลได้แล้วด้วย ล่าสุดทางด้านพลอยชวพรได้ออกมาโพสต์รูปภาพน้องแอบิเกลกับแฟชั่นลายดอกไม้จัดเต็ม ที่เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว สมกับเป็นลูกสาวตัวแม่แฟชั่นนิสต้าจริงๆเลยจ้า ว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลยค่ะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ